ช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชาแนล
Technological systems evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band
on a planetary scale and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ Frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean, and have the same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฟ้าใสเหลือเกินนะในน้ำใสใจจริงทุกๆครั้งครับวันนี้รายการที่บ่งบอกถึงความที่ส่งเสริมเรื่องของจิตอาสาเรื่องของการเสียสละเรื่องของการกตัญญูวันนี้ครับชาติบ้านเมืองของเรานั้นบอกว่าถ้ายังพูดถึงการที่จะขับเคลื่อน เรื่องของมิติทางสังคมแล้วก็จะควบคู่ไปกับการเมืองและเศรษฐกิจครับแต่วันนี้ครับน้ำใสใจจริงนั้นเราจะพูดถึงเรื่องราวของสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการทำเพื่อสังคม กิจกรรมวันนี้4ตอน4เรื่อง4จังหวัดเลยทีเดียว ผมนั้นมีโอกาสมีกัลยาณมิตรมากครับไปที่ไหนก็มักจะเก็บภาพดีๆไว้ บันทึกความทรงจำไว้ครับ วันนี้4เรื่องนั้นเรื่องแรกนั้นผมมีโอกาสที่ได้ไปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับไปทำไมล่ะครับไปเรื่องของที่เขารวมกลุ่มกันและทำสิ่งดีๆงามๆกัน ซึ่งเรื่องนี้นั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นวันนี้ผมมีภาพเด็ดๆให้ดู ส่วนเรื่องที่2วันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าการช่วยเหลือสังคมครับสังคมอย่างไรไปลำปางกันครับไปทำไมล่ะ ก็ไปลำปางเพราะว่าผมไปดูที่เขาเรียกว่าการทำเศรษฐกิจโดยเน้นสังคมและการเสียสละที่เราเรียกว่าจิตอาสาครับไปดูเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติอ้าวเป็นอย่างไรแน่และช่วง2ตอนสุดท้ายนั้นจะเป็นเรื่องของมิติของการทำเกษตรกรรมในรูปแบบของดินสวยน้ำใสแหมเอาเลยครับวันนี้4เรื่อง4ราวในน้ำใสใจจริงกับผมแสนล่าพันตรนครับนี่ภาพที่ท่านเห็นนี่ครับแหมไปถึงอ้าวเป็นภาพอะไรครับเป็นโบสถ์ครับโบสถ์อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ผมต้องขึ้นจากนี้เพราะประเทศไทยโชคดีครับนี่เป็นประเทศแห่งการที่ให้อิสระในการที่จะนับถือศาสนาและนี่ครับกลุ่มนี้มีกลุ่มครับที่เรียกว่ากลุ่มศรีราชารักชาติวันนั้นผมมีโอกาสรู้จักคุณปรีชารู้จักคุณ ที่เรียกว่าพี่ออสหรือคุณภูมิลินลิขิตดารารู้จักคุณที่เรียกว่าพี่ติ๋มนะคือของพี่ติ๋มของผมนั่นก็เป็นภรรยาครับทั้งสองท่านสามท่านสี่ท่านรวมแล้วเกือบร้อยเขารวมกลุ่มกันที่เรียกว่ากลุ่มศรีราชารักชาติแล้วที่ทำอะไรกันนี่ไปที่โบสถ์คริสต์ตอนนี้เขาไปเรื่องของที่ไปอวยพรกันครับไปทำพิธีทางแรกพิธีทางคริสต์กันแล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องครบรอบ60 ปีเรียกแซยิดครับแซยิด6 คนเลยทีเดียวสำหรับกลุ่มศรีราชารักชาตินั่งคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่า นะทางคณะทั้งมวลของกลุ่มศรีราชารักชาติกลุ่มนี้ไปบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องไปรับเงิน500-600 บาทเพราะว่าครบอายุ60 ปีก็เลยเป็นประเด็นว่าเกิดความหรรษากันขึ้นหรรษาอย่างไรนะครับหรรษาต่อการที่จะ ไปสังสรรค์กันและนี่ครับสิ่งที่ดีผมก็มีโอกาสได้รับเชิญไปนะโดยคุณติ๋มนะเชิญไปผมไปกับคุณประวิทย์ครับคุณประวิทย์นั้นท่านเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ของ MMAX TV ที่ทำเนี่ยนะครับนะที่เห็นไปเนี่ยคุณประวิทย์วันนี้ไปร่วมกันนะฮะแสดงความอะไรดีล่ะความรักผูกพันสมัครสมานสามัคคีในกลุ่มของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มศรีราชารักชาติ ท่านครับท่านผู้ชมครับกิจกรรมเหล่านี้กิจกรรมที่เห็นอย่างนี้เป็นกิจกรรมที่ เริ่มต้นและ เริ่มต้นแล้วไม่พอยังทำดำเนินกิจกรรมไปโดยที่เป้าหมายสูงสุดคือความรักกันผูกพันกันเสียสละให้กันและกันเป้าหมายที่ว่าไว้ก็คือนะ อยู่ด้วยกันแล้วทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำสิ่งที่ดีสู่ชุมชนตัวเองครับและถ้าขยายไปถึงชุมชนให้มั่นคงแล้วเชื่อมั่นครับว่า ในประเทศของเราถ้ามีกลุ่มอย่างนี้มากๆมีกลุ่มอย่างนี้จำนวนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ว กลุ่มคนเหล่านี้คณะเหล่านี้จะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดมิติแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เรียกถึงมิติแห่งการจิตอาสาหรือจิตสาธารณะกว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวครับแม่ นี่ครับไปนั่งอยู่ในพิธีผมก็นั่งอยู่ด้วยนะเดี๋ยวก็มีการให้พรแต่เดี๋ยวก็มีการสวดมนต์แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับท่านผู้ชม ทุกๆครั้งเลยทีเดียวที่เข้าไปในโบสถ์แห่งนี้เข้าไปจัดพิธีกรรมและก็ร่วมกันกับกลุ่มศรีราชารักชาติก็อย่างนี้ครับรื่นเริงเสร็จงานแล้วแม่นี่ครับก็ต้องอะไรฮะเลิกตอน6 โมงเย็นไปนัดกันที่ร้านอาหารชื่อร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารตรงนี้ต้องแหมขอรับนำเรียนเลยจริงๆว่าอยู่ริมถนนศรีราชานี่เองครับร้านไต้ฮีล่ะนะไม่ได้อะไรมากมายไปที่ร้านที่นี่อาหารอร่อยและคุณเนี่ยนะครับทางคณะผู้6 คนครับที่ในอยู่ในของกลุ่มศรีราชารักชาตินั้นเป็นคณะที่ รักกันผูกพันกันทำอย่างนี้กันครับเยอะๆมากๆแล้วอะไรจะเกิดครับชาติบ้านเมืองอย่างไรล่ะก็เรายังอยู่ในกลุ่มของสังคมที่จะต้องพึ่งพากันช่วยเหลือเกื้อกูลกันและทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยกันอย่างนี้ต้องปรบมือให้ดังๆสำหรับกลุ่มศรีราชารักชาติผูกพันจริงๆครับพี่น้องไม่ว่าหลายท่านที่เราเห็นอยู่นี่ครับวันนี้ครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผมนำเรียนท่านผู้ชมว่า รายการน้ำใสใจจริงนั้นเป็นรายการที่มุ่งเน้นอย่างนี้ครับเอาละมาดูรอบสองต่อเลยครับเอารอบสองเป็นอะไรล่ะรอบสองที่ชุดสองครับเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องภาพยนตร์ชุดนี้ผมนำเสนอถึงเรื่องของเศรษฐกิจครับมุ่งเน้นที่เขารวมตัวกันด้วยการทำธุรกิจครับธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ใช้น้อมนำเอาแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เรียกของแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครับเรื่องของความพอดีความดีพอความพอเพียงและความเพียงพอครับที่นี่อยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับโดยคุณ กัลยาลืมเมือง เป็นผู้บุกเบิกและต่อสู้มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวแหมเป็นกว่า10 ปีเลยทีเดียวสำหรับคณะที่เรียกว่าเขาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยศูนย์เรียนรู้นี่ที่เรียกว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติ <laughs> ที่วันนี้เขาก็มีการจัดอบรมโดยพัฒนาชุมชนครับนะไปเข้าประชุมว่าเราจะทำพัฒนาเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันอย่างไรจะทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นเข้าไปอะไรไปนำเสนอบทบาทที่ดีและสร้างเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองกันโดยใช้สินค้าที่เรียกว่าสินค้าในชุมชนด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นโอ้โหถกกันอย่างอะไรฮะอย่างรื่นเริงและเบิกบานครับผมมีโอกาสไปถ่ายทำและก็นำเสนอข้อคิดมากมายเลยทีเดียว ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติของที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางอยู่นี่อยู่ที่บ้านศพคือ ตำบลล้อมแรดครับเขาบอกเอ๊ะทำไมมีคนถามว่าไอ้ศูนย์เรียนรู้เนี่ยทำไมมีคำว่าศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติกว่าจะได้เข้าใจก็คือศูนย์นี้นั้นคำว่าศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงก็น้อมนำเอานะพระราชดำรัสของในหลวงของเราเนี่ยครับมาเรื่องของการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับและเอามาเลี้ยงชีพก็คือเอามาปฏิบัติให้เป็นภาระจริงๆให้เกิดอะไรให้เกิดที่เรียกว่าตรงๆก็คือเกิดพละกำลังในการที่จะทำให้อยู่ได้อยู่อย่างพอดีกินอย่างพอดีอย่างที่ว่าไว้จากนั้นเมื่อเราอยู่พอดีกินพอดีพร้อมมูลแล้วเราก็ต้องอะไรครับเราก็ต้องชูชาติก็คือคำว่าชูชาติตรงนี้แหละครับต้องนำเรียนท่านผู้ชมจริงๆว่าตรงกับรายการน้ำใสใจจริงเพราะคำว่าชูชาติก็คือการเสียสละครับการจ้างจิตอาสาไงชูชาติก็คือสร้างสิ่งที่ดีให้กับชาติบ้านเมืองชาติบ้านเมืองต้องเป็นหลักครับและนี่ทราบว่า
ก็เพราะว่า
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เพิ่นกับปาไปดูแหเจ้า
เลี้ยงชีพชูชาติเนี่ยคุณกัลยาลือเมืองครับ
นี่เป็นแผนที่ภาพ เอาเกสรดอกไม้ใส่ดอกอัญชันดอกอัญชัน
แหมไปถกกันอย่าง ถึงอะไรถึงอารมณ์แล้ว
ไว้ ใช้เวลาอย่างน้อย
จนได้ไปตั้งเป็นอะไรครับตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วและบัดนี้วิสาหกิจชุมชนนั้นที่ว่าวิสาหกิจชุมชน
ก็จะมีเบื้องหลังที่ดีอีตะเนาะง่ายๆ
นะเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติไม่พอแค่นั้นครับตอนนี้ทราบว่าเป็นศูนย์เรียนรู้
วิเคราะห์ไปยังไงนะ ใส่ คือ
ของ
แล้วจังหวัดลำปางโซ
นะ การ เขาเรียกว่าการศึกษานอกโรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้ของวิทยาลัยการอาชีพ ซึ่งคุณกัลยานี่ที่ว่าเนี่ยก็ไปเป็นคณะกรรมการด้วย
ติดอยู่ สี
และนอกจากนั้น่
อำเภอ
กำลังได้เห็นว่าถ้าตามจากการปกครองท้องถิ่นก็คือทางเทศบาล
จังหวัดลำปาง พอจะไปประชุมอีกครั้งโอ้โหจะขึ้นจอละ
ตำบลล้อมแหลมก็ได้เอาเป็นศูนย์เรียนรู้ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ สิ่งดีๆอย่างนี้ในช่วงอย่างนี้ในภาวะ ที่เรียกว่าภาวะแหมอึมครึมทางด้านนะเศรษฐกิจอึมครึมการเมืองและสังคมนั้นที่แหมกำลังที่จะถาโถมเข้ามาอย่างที่เราเป็นปัญหาในทุกรูปแบบก็อย่างนี้ครับน้ำใจใจจริงมาเจอกันอย่างนี้ครับยังมีอีกนะครับเดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะเจอสิ่งที่ดีๆอีก2จังหวัดเลยนะจังหวัดแรกครับ ที่ไปวันนี้นะไปศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อสักครู่นี้ไปที่ นะอำเภอเถินจังหวัดลำปางเดี๋ยวเราไป2จังหวัดไปที่ไหนเดี๋ยวตามมาครับ แม่ช่วงแรกนั้นพาไปชมน้ำใสใจจริงในเรื่องราวของ การสร้างหนึ่งครับที่เรียกว่าการสร้างจิตอาสาสองช่วงเลยทีเดียวสำหรับช่วงแรกก็คือกลุ่มศรีราชารักชาติไปทำสิ่งที่ดีๆ60 ปี 6 คนสำหรับในกลุ่มศรีราชารักชาติกลุ่มนี้เขารวมตัวกันมา และมาทำเพื่อประโยชน์ของสังคมที่เรียกว่าจิตสาธารณะครับจากนั้นผมก็พาขึ้นอำเภอเถินจังหวัดลำปางที่บ้านศพคืออำเภอล้อมแรดครับและโทษครับตำบลล้อมแรดไปที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติโดยพัฒนาชุมชนนั้นจะไปพูดคุยเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรียกว่าสร้างความมิติที่ดีของภาครัฐกับ คณะที่เรียกว่าคณะของประชาชนที่รวมกลุ่มกันที่เรียกว่ากลุ่ม หรือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชูชาติฉะนั้นสิ่งนี้ครับถึงบอกว่าพอคำว่าชูชาตินั้นก็คือการทำสิ่งที่ดีงามและเสียสละครับแบบนี้สิครับผมนั้นขึ้นภาคอีสานกันดีกว่าตะวันออกเฉียงเหนือครับทันทีครับผมไปนั้นมีโอกาสพักพวกเพื่อนพ้อง นะโดยชื่อที่เรียกว่าพาไปที่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามโอ้ตอนนี้ไปยาวเลยครับ
คนทำ
นะชื่อเพราะอำเภอนี้ครับ
ลูกสาวลูกเขย
ไปทำไมครับ
ลูกสะใภ้บอก
ผมไปนั้นมีโอกาสไปพบกับเกษตรกรกลุ่มหนึ่งครับเป็นเกษตรกรที่อยู่แบบพี่ๆน้องๆ
สะใภ้ โอ้ลูกสะใภ้ก็ทำของเขา แบ่งให้เขาทำครับผม
คนที่พาผมไปก็คือ
ครับ
ท่าน
เดี๋ยว
ที่เรียกว่าคุณวิชัยหรืออาจารย์วิชัยบางทีเราเรียกอาจารย์ยืนหยัดผู้ชนะครับมีภาพไม่ดูเลยครับ
คุณพ่อเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงนากันดีกว่าที่ทำแล้วว่ามันยากลำบากขนาดไหน นะครับ
ทันทีเลยทีเดียว
คุณพ่อครับไป
ไปถึงเราก็ไป
จะพาไปดูท้องนา
นั่งไปถึงตอนบ่ายๆครับ
ที่เราทำนาที่ได้ข้าว
ไปเจอ คุณพ่อ
เมื่อสักครู่นี้
ของลูกสาวหลายลูกสาวและลูกชายหลายคนครับที่มีอาชีพทำ
แล้วพ่อก็จะ พยานทางไป ทำนา
เรียกว่าทำแล้วทำนา ข้าวคือชีวิต ข้าวคือประเทศไทย ข้าวคือสิ่งที่เป็นแสดงถึงความเป็นชาติไทยเลยทีเดียวครับ นี่ครับนี่คือ อาชีพที่เราเรียกว่าตกทอดมาจากบรรพบุรุษรุ่นแล้วรุ่นเล่า และ รายการน้ำใสใจจริงวันนี้จึงมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจกลับนะเกษตรกรที่ผมไม่เรียกกระดูกสันหลังแล้วล่ะคงจะต้องเรียกเป็นอะไรนะพูดกันตรงๆก็คือ ต้องเรียกว่าท่านนั้นได้สร้างคุณูปการให้กับชาติบ้านเมืองสร้างอาหารให้กับคนไทยครับผมนั้นไม่ องอาจหรือทรนงกับการที่ว่าวันนี้เกษตรกรคือกระดูกสันหลังคงไม่ใช่แล้วล่ะ อาชีพของเกษตรกรก็คือการทำเกษตรกรรม วันนี้เราจะทำให้ข้าวคือชีวิตได้อย่างไร เราจะทำให้ข้าวซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาอย่างยาวนานของชาติไทยของเรา ผมมีโอกาสได้ไปที่นี่ก็ต้องด้วยความอนุเคราะห์จากอาจารย์ยืนหยัดผู้ชนะ หรือที่เราเรียกว่าคุณวิชัยที่เราเรียกว่าอยู่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับด้านหลังตัวดำดำดำลายสก๊อตดำเลยครับและดำตามด้วยน้องเอแล้วก็น้องชมพู่มาน้องเอก็ช่วยขับรถพาไปครับนี่คุณ ลุงที่ใส่หมวกและใส่ลายสก๊อตนี้นะ อายุ จะ80แล้วครับแต่ท่านเป็นหมอที่ว่าเป็นหมอในชุมชนไม่พอท่านจะเป็นตัวหลักของวิถีในการที่จะทำเรื่องของสิ่งดีๆให้กับสังคมสิ่งดีๆให้กับชาติบ้านเมืองสิ่งดีๆให้กับนะท้องถิ่นท่านเป็นแบบอย่างที่ดีครับที่ทำเรียกว่าทำนามาตกทอดมาให้ลูกให้หลาน อย่างน้อยๆครับท่านดูครับว่า ความอุดมสมบูรณ์ของท้องนาความอุดมสมบูรณ์ของประชาชนหรือเกษตรกรที่อยู่ในท้องทุ่งนานี่แหละครับรื่นเริงและเบิกบานจริงๆที่เรียกว่านี่คืออู่ข้าวอู่น้ำวันนี้ครับอาจารย์วิชัยหรืออาจารย์ยืนหยัดผมโอ้พูดคุยกันชี้นำชี้ไปชี้มาว่านี่อันนี้เพิ่งเกี่ยวใช่ไหมอันนู้นยังไม่เกี่ยวหรือเปล่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ ชีวิตของเกษตรกรนั้นขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติด้วย วันหนึ่งครับธรรมชาติได้เปลี่ยนผันแปรฝนแล้ง น้ำท่วมอากาศแปรปรวนอย่างนี้บางครั้งก็เหนื่อยใจเหลือเกินแต่ทั้งหมดครับที่ต้องนำเสนอช่วงของน้ำใสใจจริงในนามของดินสวยน้ำใสก็คือการให้กำลังใจครับเราให้กำลังใจสำหรับคนที่เสียสละและทำให้กำลังใจสำหรับผู้ที่คิดจะทำสิ่งดีๆให้กับชาติบ้านเมือง ท่านดูครับว่า
ทำนาเนี่ย
ประเทศไทย
เราคิดว่า
ประเทศแห่ง
จะทำให้ประเทศไทยอยู่รอดไหม
ที่อุดมสมบูรณ์ประเทศแห่งการเติมเต็มด้วยคำว่ายิ้มสยามเติมเต็มด้วยน้ำใจน้ำใส
ของมัน ทำมาเถอะ ประโยชน์อะไรครับ
ใจคอที่เอื้อเฟื้อและเผื่อแผ่
ผลผลิตเนี่ยมันต้องนั้น
อย่างนี้ครับ
ต้องได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องได้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ข้าวเนี่ย
ทุกๆครั้งที่มีไปชนบททุกๆครั้งที่มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสกับ
เราต้องกินข้าวอยู่ตลอดเวลาครับ
วิถีของ
ประเทศไทยจะอยู่รอดได้ก็เพราะ
ที่เรียกว่าคนชนบท
การทำนาเนี่ยเพราะข้าวเนี่ย
เดียงสาที่ได้มานั้นไร้จริงๆก็คือเรื่องของความมีน้ำใจ
เดี๋ยวพอ มีอะไรจะเพิ่มเติมฝากไหมว่าย้ำไปเลย ว่า
เรียกกินทานข้าว
เอ้ย มันต้องทำนานะ
ทานน้ำ
ทั้ง
เรียกกันให้พักผ่อนทำให้มีอะไร
น้องเขาด้วย นะครับ
แลกเปลี่ยนกันด้วยสิ่งที่ดีงามครับเราหวัง
เราต้องทำนา ข้าวไม่ทำนา
ทำนาก็ไม่มีอะไรกิน
จริงๆว่านี่ครับคือมิติของ
ไม่มีอะไรกินไม่มี
น้ำใสใจจริง
นี่พอทำ
นะครับรายการอย่างนี้
ถึงว่า เกี่ยวไป
เราจะนำเสนอทุกๆครั้งที่มีโอกาสได้ผ่านไปผมจะเก็บภาพเหล่านี้กับเพื่อนพ้องน้องพี่นะต้องขอบคุณเลยนะขอบคุณทุกครั้งที่
9 ไร่นี่
MMAX TV โดยเฉพาะอาจารย์ประวิทย์และทีมงานของ MMAX TV ที่ได้ทำรายการดีๆอย่างนี้ครับสังเกตนะครับว่ารายการที่ออกมา ผองถ่ายออกมาหลายๆครั้งนั้นไม่ว่าจะรายการพลิกชีวิตรายการเมืองไทยชัยโยหรือรายการท้องถิ่นทั่วไทยอย่างนี้เป็นรายการที่ สะเทืองปัญญาและเสริมสร้างสิ่งที่ดีให้กับผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรา ถึงกลับไป พูดกับ
วันหนึ่งครับเราเชื่อมั่นว่า
ผู้ปฏิบัติจริง นะครับ ลอง
ผู้ที่ได้ผ่านกระบวนการในการที่จะ
ขอมาจากใจจริงเลยครับคุณ
กลั่นกรอง
ว่าการทำไร่ทำนาเนี่ย
ในการที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองนั้นคงจะต้องฝึกครับเรียกฝึกจิต
ให้หน้ากับเมียอยู่นั่นล่ะค่ะแต่ว่าบัดยามเห็นผลผลิตก็ดี
และ ฝึกจิตไม่พอนะต้องฝึกอะไรฝึกอารมณ์โอ้หลากหลายครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเรายังตั้งมั่นในการรู้จักการให้รู้จักการเสียสละน้ำใจใจจริง
ดีใจดีกว่าขันว่าเป็นโรคกับไข้แน่ขันเป็นโรคกับ หนัก ค่ะ
นี่แหละ
อย่างนี้ครับเชื่อมั่นจริงๆว่า
คือ ความงามของการทำนา
ชาติ ไทยของเราบ้านเมืองของเราและโลกของเราจะอยู่กันอย่างสันติสุขจะอยู่อย่าง
เป็น เอกลักษณ์เฉพาะ ประเทศไทย
ที่เรียกว่าอยู่กันแล้วเป็นพี่เป็นน้องอยู่กันแบบที่เรียกว่าเกิดมาร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละครับในโอกาสที่ดีๆอย่างนี้ ผมนั่นไปที่อำเภอกันทรวิชัยนี่ลูกสาวของคุณปู่ที่ผมเรียกคุณพ่อนะแม่ออกมาสำเนียงนั้นทำไมมีเสียงปล่อยเบาๆจะเห็นเสียงสำเนียงคนภาคอีสานสำเนียงนี่ไพเราะจริงๆมีเสน่ห์มีมนต์ขลังแต่ละภาคของบ้านเมืองของเรานะสำเนียงที่ออกมานั้นก็เป็นมนต์เสน่ห์ไปเหนือก็ฟังเสียง อ่อนโยนไปอีสานก็เป็นเรื่องของความเอาจริงเอาจังคนภาคกลางก็เป็นเอกลักษณ์คนภาคใต้ก็เอกลักษณ์อยู่ที่ เรื่องราวของการที่ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่ท้องถิ่นและบรรพบุรุษครับเราได้เห็นภาพดีๆเห็นภาพสวยงามแบบนี้ชื่นใจครับเราชื่นใจเราจะนำเสนออย่างนี้ตลอด นั่นครับจากนั้นครับท่านผู้ชมผมไม่รีรอเลยพอไปที่นี่แล้วผมมีโอกาสขึ้นไปที่อำเภอภูเรือ จังหวัด เลยครับแต่พอพูดถึงภูเรือแล้วทุกคนนึกถึงอะไรครับภูเรือที่ยิ่งใหญ่นะและถ้าพูดถึงภูเรือแล้วต้องพูดถึง เมืองแห่งดอกไม้ที่เมืองแห่งไม้ประดับครับผมไปเจอนี่ครับอาจารย์ยืนยันที่เก่งจริงๆท่านต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณคุณวีระศรีเมืองครับท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของธกส.คุณวีระไปหาคุณวีระที่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณวีระบอกว่าอาจารย์แสนล่าไปหาผู้ที่มีทรงคุณค่าและทรงคุณประโยชน์เลยจริงๆสำหรับคนภูเรือคือลุงคำป่วนนี่เอง
ปู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอกลุงคำป่วนนี่เป็นอย่างไรถ้าบอกคนภูเรือต้องรู้จักลุงคำป่วน
วันนี้ ดีใจมาก ที่ได้มาหา
ถ้าไปลุงคำป่วนต้องนึกถึงภูเรือ
ปูชนียบุคคล
เพราะว่าลุงคำป่วนนี้ครับที่เป็นผู้ที่
ของ อำเภอภูเรือ
บุกเบิกเรื่องไม้ดอกไม้ประดับจนที่บอกว่าเอามาแพร่ขยายจนเป็นอะไร
ซึ่งเป็นบ้านของปู่ ปู่คำปวน
รู้จักกันทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครถ้าบอก
ได้ทำไม้ดอกไม้ประดับเป็น ชุดแรกๆให้สร้างอาชีพให้
ไม้ดอกไม้ประดับต้องภูเรือเลยทีเดียวครับวันนี้และโดยเฉพาะต้นคริสต์มาสบ้างอะไรเยอะแยะ
คนที่ภูเรือนะครับ จากไม้ดอกไม้ประดับตอนนี้บูมนะ
วันนี้ครับลุงคำป่วนผมนั้น
คนมีอาชีพลูกๆหลานๆแล้วก็มีคนไปส่งขายทำเป็น
ไม่ได้หยุดยั้งแค่นั้น ภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าของคนไทย
อาชีพมี ความเป็นอยู่ที่ดี
ภูมิปัญญาที่หล่อหลอมเอาถึงเรื่องของการรักและผูกพันและน้ำใจจริงๆให้กับ
แล้วไม้ดอกจากไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย ปู่จะทำ อะไรต่อไปครับ
ภาษาท้องถิ่นเรียกว่า
ชนบทให้กับท้องถิ่นของท่านให้กับคนไทย
หญ้าเอ็นยืด
หญ้าเอ็นยืด
ให้กับประเทศไทย
หญ้าเอ็นยืด
ท่านได้ศึกษาสมุนไพรครับนี่
หรือพญาร้อยเอ็น พญาร้อยเอ็นหรือถ้าเป็นคนจีนเขาเรียก
เปลี่ยนแนวอีกนะ ชำนาญเชี่ยวชาญลุ่มลึกในเรื่องไม้ดอกไม้ประดับไม่พอวันนี้ลุงคำป่วน
หัวชี้เข่า หัวชี้เข่า
อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
อันนี้สรรพคุณ
สรรพคุณตัวนี้คือ
ได้ลุ่มลึกไปถึงเรื่องของ
ดูก่อน
รักษาสุขภาพ
ทำไมว่าหญ้าเอ็นยืด
ความยิ่งใหญ่ของสมุนไพรสมุนไพรที่เราเรียกว่ามีทั้งเป็นพืชมีทั้งเป็นแร่ธาตุมีทั้งหลากหลายที่เป็นสิ่งที่จะสร้าง
ว่าหญ้าเอ็นยืด
สุขภาพดีสุขภาพดีให้กับคน
อันนี้ตามตัดเขาเรียกตามชื่อ
ไทยทั้ง
หญ้าเอ็นยืด
หญ้าเอ็นยืด
ประเทศและขณะนี้ครับทราบว่า
คือมีเอ็น
แม่คนมา
ยืดได้
มันมีเอ็นยืด
ศึกษาไปศูนย์เรียนรู้เรื่องสมุนไพร
พระคุณ
และโดยเฉพาะลุงคำป่วนผมนี้ไม่อะไรฮะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนี่คือบริเวณบ้านของท่านครับร่มรื่น
ตาม ระบบปัสสาวะ
นะช่วงผมไปครับฝนตกปล่อย
ระบบปัสสาวะ
ภาษาบ้านเราในการถ่าย
ๆเมฆหมอกคลึ้มอย่างนี้อากาศอย่างนี้แม่
แต่ ที่การ ที่ทำก็คือตัวนี้หนึ่ง
สดชื่นรื่นเริงเบิกบานเติมเต็มด้วยน้ำใสใจจริงอะไรจะเกิดขึ้นครับมี
ร่วมกับพยักเมฆ
ไปต้มไปดอง
โอกาสได้อะไรได้ไปสัมผัสอย่างนี้
พยักเมฆ
ก็อย่างสักครั้งหนึ่งที่ผมบอกว่าวันนี้แสนล่าพันธนนั้น
แล้วนี่อะไร อันนี้คือต้นอะไร
นี่คือ
ปลูก
ไปที่ไหนก็จะมีความ
พยักเมฆ พยักเมฆ
เบิกบานต่อการที่ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆเป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์คุณค่าให้กับประชาชนให้
หรือหญ้าหนวดแมว
มนุษย์เกิดมาต้องช่วยเหลือกัน
กับผู้ชมครับลองดูเนี่ยคุณวีระ ศรีเมืองต้องขอบคุณคุณวีระครับที่ท่านเป็นท่านที่ปกสวันนี้ครับลุงคำปวนมิได้อยู่ที่ในการที่จะสร้างอาชีพให้กับคนภูเรือโดยการทำไม้ดอกไม้ประดับเท่านั้นวันนี้ลุงปวนได้ศึกษาก้าวไปถึงเรื่องสมุนไพรและใช้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างเรียกว่าเอาจริงเอาจังสร้างสมดุลให้ชีวิตที่บอกว่าอยู่พอดีกินพอดีดีพอและพอดีเพียงพอและพอเพียงครับลุงคำปวนนั้น ถือเป็นแม่แบบที่ดี ที่แสดงถึงความมีจิตสาธารณะที่สร้างขึ้นมาอย่างยาวนานสม่ำเสมอและไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่บอกว่าเห็นในสิ่งที่ดีงามอย่างนี้ครับเรามีโอกาสไม่พอเรามีโอกาสได้ ทำแล้วไปพบแล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วและเชื่อแล้วว่าการที่ทำให้จิตใจเบิกบานบริสุทธิ์สะอาดเสียสละและกตัญญูนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเกิดมาชาตินี้เกิดมาแล้วบอกว่า วันนี้ครับชีวิตของเรานะเราจะเป็นหนุ่มสาวที่เมืองทำเขาเรียกว่าเมืองไทยของเรานั้นงานทำมีเยอะมีอะไรก็ได้ครับที่ทำแล้ว จิตใจเราเบิกบานมีน้ำใจใจจริงสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นรีบทำนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นบุญให้กับตัวเองและกับประเทศชาติครับวันนี้รายการน้ำใจใจจริงผมแสนล่าพันตรนลาท่านผู้ชมก่อนครับพบกันทุกๆนี่แหละครับทุกๆช่วงเวลาถ้ามีโอกาสจะเห็นผมนั้นในนำเสนอในรายการอย่างนี้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นครับชีวิตที่มีคุณค่าคือการทำงานให้กับคนอื่นชีวิตที่มีคุณค่าคือได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับ สาธารณะนี่คือสิ่งที่ต้องการครับสวัสดีครับ